มาทุกม้าพร้อมแล้วครับ
ทุกมาในขณะนี้มาออกแล้ว ขณะนี้ โชคดีครับขณะนี้ ยอดอมรินทร์เป็นตัวนำ โชคดีครับขณะนี้สาวธีรชัยเป็นตัวนำโชคดีครับเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายโค้งป้าย9โชคดีครับ ที่ป้าย8ในขณะนี้ โชคดีครับเป็นตัวนำ คู่กับ ยอดอมรินทร์ ถัดไปเป็นยอดเอกชัยและแบทเทิลบอย ที่โค้งป้าย7โชคดีครับเป็นตัวนำแล้ว ยอดอมรินทร์เป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็น ยอดเอกชัยและแบทเทิลบอย ขณะนี้ ยอดอมรินทร์ขณะนี้ โชคดีครับเป็นตัวนำติดตามด้วยแบทเทิลบอย ถัดไปเป็นโกลเด้นบูลและยอดเอกชัย